สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Siri Channel ค่ะ ถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพกาย สุขภาพใจ อาหารเกี่ยวกับสุขภาพ ข้อมูลสาระดีๆต่างๆ ฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพราะเราอัพคลิปใหม่ลงทุกอาทิตย์ค่ะ ถ้าถามว่าใครอยากมีความทุกข์ให้ยกมือขึ้น คงไม่มีใครยกมือเป็นแน่ ใครๆก็อยากมีชีวิตที่มีความสุขด้วยกันทั้งนั้น แต่ถ้าถามต่อไปอีกว่าความสุขของคุณคืออะไร คำตอบของแต่ละคนคงแตกต่างกันออกไปได้หลากหลายความหมายเช่นกันนะคะ สำหรับคนที่มีพร้อมทุกอย่างทั้งรูปร่าง หน้าตา สมบัติพัสถาน เชื่อว่าใครหลายคนคงคิด และมองว่าเขาเหล่านั้นต้องมีความสุขอย่างแน่นอน แต่ในความเป็นจริงอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ ทั้งนี้เพราะความสุขในชีวิตคนไม่ได้มีเฉพาะความสุขทางกาย แต่ยังมีเรื่องของความสุขทางใจอีกด้วย ซึ่งในชีวิตคนส่วนใหญ่ ความสุขทางใจเป็นตัวกำหนดเรื่องของความสุขในชีวิตมากกว่าความสุขทางกาย ความสุขในชีวิตประกอบด้วยความสุขทางกายและความสุขทางใจ ความสุขทางกายส่วนใหญ่เป็นความสุขที่ได้จากการตอบสนอง การเสพทางกาย ผ่านทางประสาท รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ตอบสนองความอยาก ความหิว ทำให้เกิดความอิ่ม ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการเสพทางวัตถุ เป็นความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุด นอกจากการตอบสนองความต้องการเสพทางกายแล้ว ความสุขทางกายอีกด้านหนึ่งคือ การไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องเจ็บป่วยทางกายนั่นเอง การมีสุขภาพที่แข็งแรง ซึ่งส่วนใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ครบหมวดหมู่ การออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกาย การพักผ่อนที่เพียงพอ และภูมิต้านทานโรค ทำให้ไม่เกิดอาการเจ็บป่วยได้ง่าย ส่วนความสุขทางใจเป็นความสุขที่ซับซ้อน และไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าเหมือนความสุขทางกายได้ เป็นความสุขที่เกิดจากความรู้สึกเต็มทางด้านจิตใจ ไม่รู้สึกว่าตัวขาดอะไร คนที่ไม่ค่อยมีความสุขทางด้านจิตใจ สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากความรู้สึกในระดับจิตใต้สำนึก ไม่มั่นใจในตัวเองว่ามีคุณค่าหรือดีพอหรือเปล่า จึงทำให้เกิดการเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา ว่าตัวเองด้อยกว่าผู้อื่น หรือไม่ ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบที่เกิดขึ้นเกือบตลอดชีวิต และส่วนใหญ่แล้วมักจะเปรียบเทียบกับคนที่เหนือกว่าเสมอ เมื่อรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า ซึ่งหลายครั้งเกิดจากการมองตัวเองในด้านลบมากเกินไป ทำให้เกิดความรู้สึกด้อยค่า ผิดหวัง ท้อแท้ หรือซึมเศร้า ในบางรายอาจเกิดความรู้สึกด้อยกว่า พ่ายแพ้ แต่ใจไม่ยอมรับ เกิดความรู้สึกไม่พอใจ อิจฉา ริษยา โกรธแค้น ซึ่งเป็นอารมณ์ลบอีกด้านหนึ่งเช่นกันนะคะ คนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าพอหรือดีพอเนี่ย ในระดับจิตใต้สำนึก จึงเป็นคนที่หาความสุขทางใจได้ยาก เมื่อการมองตนเองในแง่บวกทำได้ไม่ดีแล้วเนี่ย ก็ทำให้การมองผู้อื่นในแง่บวก มองโลกในแง่ที่ดีขึ้นเนี่ย ก็จะทำได้ยากเช่นกันนะคะ ดังนั้นการมีความสุขทางจิตที่ดี จึงจำเป็นต้องฝึกฝนเรื่องการมองตนเอง และมองโลกภายนอกให้ดีขึ้นด้วยนะคะ คนที่มีสุขภาพกายดี แม้ยังไม่ป่วยก็ยังต้องออกกำลังกาย ทั้งนี้ก็เพื่อเพิ่มภูมิต้านทานโรคทางกาย ทางจิตใจก็เช่นเดียวกัน ถึงแม้ยังไม่ป่วยก็ควรเพิ่มภูมิต้านทานทางจิตใจ ด้วยการฝึกจิตใจให้สามารถรับรู้เท่าทันอารมณ์ของตนเอง และสามารถมองตัวเองรวมทั้งผู้อื่นในแง่บวก แง่ดี ทำให้ตัวเองไม่รู้สึกขาด รู้สึกเต็มทางด้านจิตใจ ทำให้ความคิดและความรู้สึกเปรียบเทียบกับผู้อื่นลดลง ชีวิตที่ต้องวุ่นวายกับการดิ้นรนหาวัตถุทรัพย์สินเพื่อเอาชนะการเปรียบเทียบก็จะลดลงด้วยนะคะ โอกาสเกิดอารมณ์ลบ ผิดหวัง ท้อแท้ หรือโกรธ ไม่พอใจก็จะน้อยลงหรือยากขึ้น การสามารถมองผู้อื่นในด้านบวกช่วยให้คนเราให้อภัยได้ง่ายขึ้น การสละอารมณ์โกรธ แค้น ไม่พอใจก็มีน้อยลง เกิดความสุขทางใจได้ง่ายขึ้น สำหรับผู้ที่เป็นผู้ใหญ่แต่สุขภาพจิตใจยังไม่แข็งแรงเพียงพอที่จะรับมือกับปัญหาในชีวิต หรือไม่แข็งแรงเพียงพอที่จะมีความสุขใจในชีวิตได้ ก็ใช่ว่าจะสิ้นหวังเสียเลยทีเดียวนะคะ เพราะคนเราเนี่ยสามารถฝึกฝนทักษะทางด้านจิตใจให้มีความแข็งแรงขึ้นได้นะคะ ด้วยการฝึกฝนตนเอง พัฒนาตนเอง ทั้งนี้ต้องใช้เวลาฝึกฝนและปฏิบัติ จะใช้เวลามากหรือน้อยกว่าที่จะดีขึ้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับต้นทุนความแข็งแรงด้านจิตใจและการสนใจหมั่นฝึกฝนปฏิบัติของแต่ละคนด้วยนะคะ ว่ามีมากน้อยแค่ไหน ต่อไปนะคะจะเป็น ห้า วิธีที่สร้างสมดุลทางด้านทางกายและจิตใจให้กับหลายๆท่านที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ข้อหนึ่งเนี่ยคือการพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะการอดนอนเนี่ยทำให้ระบบเผาผลาญในร่างกายไม่ดีนะคะ ข้อที่สอง เสริมสร้างจิตใจให้แข็งแรง โดยการฝึกทักษะดูแลจิตใจเพื่อรับมือกับความเครียดนะคะ อย่างเช่นหาเวลานั่งสมาธิ หาเวลาไปปฏิบัติธรรมนะคะ หรือว่าหาเวลาทำกิจกรรมหรืองานอดิเรกต่างๆนะคะ ที่เราชอบนะคะ ข้อที่สามนะคะ คอยสังเกตดูแลเอาใจใส่ตัวเอง ทั้งทางร่างกายและจิตใจว่าอยู่ในภาวะสมดุลหรือไม่นะคะ ข้อที่สี่ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และจำเป็นต่อร่างกาย แล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยนะคะ ข้อที่ห้า หมั่นออกกำลังกายหรือเล่นกีฬา ก็เพื่อเสริมสร้างให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ทั้งนี้ก็ เป็นวิธีการอีกวิธีการหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถนำมาปรับปรุงใช้ได้กับในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ เพราะในสังคมปัจจุบันเนี่ยโลกของเราเนี่ยมีวิวัฒนาการที่ไปไกลเร็วมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยก็จะรู้สึกว่าตกอยู่ในสภาวะที่เครียดเนี่ยง่ายมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพกายและก็สุขภาพใจของตัวเองนะคะ หวังว่าข้อความวันนี้คงจะมีประโยชน์กับท่านใดบ้างนะคะ ที่ได้เข้ามารับฟัง ก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง สวัสดีค่ะ